ติ๋มทีวีพูลหมดกับสมปองไปเป็นล้านเล่าความฟุ้งเฟ้อลั่นอย่าโผล่ที่บ้านอีกติ๋มทีวีพูลประกาศแตกหักกับสมปองพร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนแฉหมดเปลือกเกี่ยวกับชีวิตของสมปองซึ่งในงานแถลงข่าวติ๋มทีวีพูลได้มาพร้อมกับลูกชายประกาศคำขาดยืนยันตัดขาดกับสมปองอย่างเป็นทางการพร้อมกันนี้ติ๋มทีวีพูลได้เปิดใจเสียงสั่นแบบหมดเปลือกว่าสมปองเป็นคนมีความฝันเยอะเป็นพวกทะเยอทะยานอยากรวยเร็วเตือนเขาแล้วซึ่งตัวสมปองไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยเหมือนเป็นแค่เด็กสมปองเคยบอกเขาอยากจะมีร้อยล้านจะมีร้อยล้านภายในสามเดือนโดยสมปองมาพร้อมกับปัญหาเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องติดหนี้สินกว่า สิบจุดเก้า ล้านบาทซึ่งตนเองเคยถามว่าเป็นพระทำไมหนี้เยอะแบบนี้โดยเขาบอกว่าเป็นหนี้จากการซื้อที่ดินกว่าสามร้อยไร่กู้เงินนอกระบบมาซื้อที่ดินสปก.เพื่อทำสวนยางพาราและต้องดูแลครอบครัวอีกเดือนละกว่าแสนบาทที่สำคัญสมปองยังเข้าไปพัวพันกับวงการเงินสีเทาติดหนี้นอกระบบอีกโดยต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ สามแสน บาทด้วยความเป็นห่วงจึงพยายามช่วยเหลือด้วยการว่าจ้างเดือนละ สองจุดห้า แสนบาทให้ทำรายการสามรายการซึ่งสมปองมีเรทค่าตัวครึ่งชั่วโมง หนึ่งจุดห้า แสนบาท หนึ่งชั่วโมง สามแสน บาทซึ่งเขาเซ็นสัญญากับเราไว้สองปีจากนี้ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้างรวมถึงเงินหลักล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้วเขาจะรับผิดชอบอย่างไรบ้างเขาได้ค่าตัวแพงกว่าดาราด้วยโดยลูกชายของตนเองอุตส่าห์ช่วยกันวางแผนต่างๆโดยคาดหวังว่าสมปองจะมีรายได้ปีละสามล้านบาทและจะชดเชยหนี้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีตอนนี้จุดแตกหักของติ๋มทีวีพูลกับสมปองคือเรื่องเงินเขาไม่ฟังใครเขาก็เหมือนเด็กตนเองอโหสิกรรมให้หมดตอนไปก็ไม่บอกไม่มาลาด้วยจู่ๆเก็บของไปหมดเกลี้ยงเหลือแต่รูปพี่ไว้ในห้องลั่นอย่ามาโผล่ที่บ้านนี้อีกขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ